วันจันทร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันอังคารที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2567 นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะทางการบริหารของหัวหน้าส่วนราชการภูมิภาค รุ่นที่ 4 เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีขีดความสามารถสูงในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมให้การปฏิบัติงานโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ร่วมกัน ตอบสนองนโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงแรงงาน และนโยบายตามยุทธศาสตร์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภารกิจกรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปลูกฝังจริยธรรมจิตสำนึกการเป็นข้าราชการที่ดี ณ โรงแรมบรรจงบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนางโสภา เกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ วันจันทร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 7 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ วัดราชบูรณะ วัดนอก พระอารามหลวง ตำบลท่ามะพร้า อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา พูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี เวลา 9 นาฬิกา ถึง 12 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสา ผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จังหวัดชุมพร ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2566 ถึงพุทธศักราช 2570 ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ฉบับที่ 6 พุทธศักราช 2566 ถึงพุทธศักราช 2570 ไปสู่การปฏิบัติ ณ โรงแรมชุมพรการ์เด้น อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนางสาวรัชนก ชื่นสุวรรณ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ เวลา 16:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสา ผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาอบจ.คัพ เยาวชนและประชาชนจังหวัดชุมพร ณ วิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตจังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา พูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธาน วันอังคารที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 6:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิยสา ผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรกิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ วัดราชบูรณะ วัดนอก พระอารามหลวง ตำบลท่ามะพร้า อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี เวลา 7 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมสภากาแฟชุมพร เพื่อพบปะสนทนาหารือข้อราชการและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อเสนอแนะ สร้างความสัมพันธ์ความคุ้นเคยระหว่างส่วนราชการภาคเอกชนและสื่อมวลชนในจังหวัดชุมพร สภากาแฟชุมพรครั้งที่ 4/2567 ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 โดยมีหน่วยงานในสังกัดสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมเป็นเจ้าภาพ ณ ห้องประชุมชั้น 1 เพื่อนใจรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทหมู่ที่ 9 ตำบลตากแดด อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เวลา 8:30 น.ถึง 14:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้ารณรงค์เชิญชวนให้บริษัท KPF Group จำกัด บริษัท SP ปิโตรเลียมอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดฝาแฝดการปิโตรเลียม บริษัทโอลิมปัสออยล์สาขาละแม 3 สาขา สวี 2 บริษัท SP สุราษฎร์เทรดดิ้งจำกัด บริษัทขวัญเมืองเอเนจีซินเนอร์ยี่กรุ๊ปจำกัด และบริษัททองสงปิโตรเลียมจำกัด รวมทั้งหมด 9 แห่ง เข้าร่วมดำเนินโครงการโรงงานสีขาวจังหวัดชุมพร เวลา 10 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวลดาวัลย์ วิทิตพันธ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นายจ้างเห็นความสำคัญถึงประโยชน์ของการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับลูกจ้าง ส่งเสริมให้ลูกจ้างรู้จักการออมเงินเพื่อพัฒนารายได้ให้ตนเองและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ณ บริษัทกวางเขินรับเบอร์ไทยเอสเทิร์นจำกัด เลขที่ 53/4 หมู่ที่ 1 ตำบลดอนยาง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ประกอบกิจการแปรรูปยางแผ่นรมควัน ยางแท่ง และยางชนิดอื่นๆ มีลูกจ้างรวมทั้งหมด 332 คน เวลา 13:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานครั้งที่ 4/2567 ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายเพชรเหล็ก ทองภูธร แรงงานจังหวัดชุมพรเป็นประธานการประชุม วันพุธที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมโครงการจังหวัดพบประชาชนจังหวัดชุมพร หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีพุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 4 ณ โรงเรียนชุมชนมาบอมฤต หมู่ที่ 12 ตำบลดอนยาง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างทั่วถึง และส่วนราชการ หน่วยงานในจังหวัดชุมพร พบปะเยี่ยมเยียน รับฟัง รับทราบปัญหาของประชาชนในพื้นที่ โดยมีนายวิสา พูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดโครงการ เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสา ผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 8 ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร เจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอเมือง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร และเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมตรวจสารเสพติดลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ เพื่อจัดทำระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจังหวัดชุมพร จำนวน 2 แห่ง คือ 1. บริษัท PTG Energy คลังน้ำมันสาขาชุมพร จำนวน 15 คน เป็นชาย 9 คน หญิง 6 คน 2. บริษัทมิตรเจริญปาล์มออยล์จำกัด จำนวน 81 คน เป็นชาย 46 คน หญิง 35 คน พบผู้เสพสารเสพติดจำนวน 13 คน เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายอภิศักดิ์ ชีวโอสถ นักวิชาการแรงงาน ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวในพื้นที่อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร จำนวน 5 แห่ง ลูกจ้างรวม 72 คน เป็นสัญชาติไทย 30 คน สัญชาติเมียนมา 38 คน และสัญชาติกัมพูชา 4 คน พบนายจ้างฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เรื่องการจ่ายค่าจ้าง 1 แห่ง พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้าง วันพฤหัสบดีที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ หอประชุมจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา พูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี เวลา 9 นาฬิกา ถึง 14:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิยสา ผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้ารณรงค์เชิญชวนให้บริษัท PTT Station จำกัด สาขาท่าแซะ บริษัทช้างเผือกปิโตรเลียม จำกัด สาขาที่ 5 บริษัทช้างเผือกปิโตรเลียม จำกัด บริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่น จำกัด สาขาปะทิว และบริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่น จำกัด สาขาท่าแซะ ทั้งหมด 5 แห่ง เข้าร่วมดำเนินโครงการโรงงานสีขาวจังหวัดชุมพร เวลา 9:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวนายนา ใยบัวทอง พนักงานตรวจความปลอดภัย และนางสาวปิยพร แซ่หลี พนักงานตรวจแรงงาน เข้าตรวจความปลอดภัยในการทำงาน และตรวจคุ้มครองแรงงานในสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงาน และประเภทกิจการก่อสร้างตามนโยบายในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร จำนวน 4 แห่ง 1. ห้างหุ้นส่วนจำกัดภักดิ์สิริ 2. โรงแรมชนิตาโฮเทล 3. บริษัทเสียงโตเกียว จำกัด สาขาวังไผ่ 4. ห้างหุ้นส่วนจำกัดไพศาลกรุ๊ป พบนายจ้างทั้ง 4 แห่ง ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน เรื่องข้อความแสดงสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานและอัคคีภัย และพบนายจ้างตามข้อ 2 ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ ประกาศวันหยุดประเพณี ข้อบังคับการทำงาน หลักฐานการจ่ายค่าจ้าง และทะเบียนลูกจ้าง ทั้งนี้จะดำเนินการออกคำสั่งตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป วันศุกร์ที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัด โดยมีนางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ ผู้บริหารท้องถิ่น และภาคเอกชน เข้าร่วมประชุมเพื่อมอบนโยบายและข้อสั่งการปฏิบัติราชการ พร้อมติดตามผลการดำเนินงานราชการของหน่วยงานต่างๆ ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ศาลากลางจังหวัดชุมพร ชั้น 4 ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เวลา 13:30 น.ถึง 15 นาฬิกา นายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุมการจัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดชุมพร ประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อพิจารณาแนวทางและกิจกรรมในการจัดงาน โดยกำหนดให้จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดชุมพร ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันอังคารที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2567 ประกอบด้วยกิจกรรมเดินพาเหรด แข่งกีฬา ประกวดขวัญใจแรงงาน ขวัญใจสาวประเภท 2 และขวัญใจแรงงานต่างชาติ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอำ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เวลา 14 นาฬิกา ถึง 15 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสา ผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมการประชุมที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการคณะอนุกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร ครั้งที่ 4/2567 ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ชั้น 4 ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา พูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม โดยที่ประชุมได้มีการรายงานผลการดำเนินการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแผนปฏิบัติการ ประกอบด้วยการดำเนินการป้องกัน ปราบปราม การบำบัดรักษา และการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการของเดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร วันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบ.1 ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้จังหวัดชุมพร และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไพโป้อำเภอหลังสวน มีนายจ้างจำนวน 47 คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด 67 คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเล ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 24 น.ถึงวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 23:59 น.จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน 94 ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน 865 คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน 197 คน สัญชาติเมียนมาจำนวน 653 คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน 9 คน สัญชาติลาวจำนวน 4 คน และสัญชาติอื่นๆจำนวน 2 คน